ก็สวัสสวัสดีครับ นี่ก็ มา แนะนำวิธี การต่อบันทึกเสียงโดยใช้โทรศัพท์นะครับ สิเป็นจั่งใดก็ ลองเบิ่งกันแล้วกันนะ นะครับก็ ผ่านต่อจาก แจ็คไมค์ผ่าน เอฟเฟกต์นะครับ เขาเข้ามา แล้วก็นี่สายเข้ามาทางกีตาร์นะครับ เข้ากีตาร์ แล้วก็สิมีมันก็สิมีตัวออกลำโพงนะครับของ Am เราก็ต่อ ต่อออกมาเป็น สายสายนี้กับสายนี้นะครับ สายนี้ก็คือต่อต่อมาใส่สายสัญญาณตัวนี้นะครับ เอาเอาไว้เสียบใส่โทรศัพท์นะครับ แบบคล้ายๆว่าเป็นการต่อออกอีกลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ต่อออกออกลำโพงให้เราได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับ ก็ต่อกันนะครับ <laughs> เทปก็บ่ได้พันนะครับ ก็ต่อจั่งซี้ก็ เอา แจ็คตัวนี้นะครับ เสียบใส่โทรศัพท์แล้วก็ บันทึกเสียง บันทึกวิดีโอได้เลยนะครับ แจ็คตัวนี้ซื้อจาก Lazada ครับ ประมาณบ่เกินสองร้อยนี่แหละครับ ครับกับ เอฟเฟกต์ก็ delay ธรรมดานะครับ ก็ ก็ลองฟังเสียงที่บ่ได้ เสียบสัญญาณตัวนั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะจะลอง ให้ฟังเสียงแบบที่ผ่านกับ โทรศัพท์เลยนะครับ